ทริปนี้นะครับก็จะเป็นการขี่มอเตอร์ไซค์ครั้งแรกนะครับจากกรุงเทพไปที่หลวงพระบางนะครับ จริงๆเราต้องไปต่อแล้ว แต่ว่าน้องแดงมีปัญหาพอดีในวันขาดเลย ไม่สามารถขันกลับไปได้ละ ต้องทำใหม่นะครับ เอาละจ้าทุกคนก่อนไปลาวนะครับ เราก็มาเช็คระบบรถนะครับก่อนเดินทางก็คือของอีแดงนะครับ เราเปลี่ยนไฟยกชุดนะครับ เพราะว่าไฟเก่าใช้จนพังหมดแล้วแต่ระบบใช้ได้ทุกระบบนะ
แต่เดินระบบด้วยเดินระบบใหม่ด้วย
อ๋อพี่ชิวก็เลยเดินระบบให้ใหม่เลยเนาะ
เดินระบบใหม่
ระบบอยู่ตลอดขาดแล้วอะ <laughs> ทั้งลุยน้ำทั้งอะไรครบคุ้มค่า
โอ้เส้น
นี่นะครับก็เป็น
เส้น
ชุดใหม่นะครับ แล้วก็ติดปี๊บท้ายใหม่ด้วยนะครับโอเคอ่ะแม่บ้านทำอะไรจ๊ะ
กินข้าว <laughs> กินข้าว
ฮะ กวนตีนนะ เดี๋ยวพาไปมาเลยนะคะ
ตัวนี้ตัวนี้ตัวพรีเมียม
พรีเมียม
ใช่
ก็ทักมาในเพจพี่ชิวแล้วกันนะครับ ลมยางอ่อน ถังน้ำมันสำรองแล้วก็เสื้อกันฝน ไม่โดนนะ สวัสดีทุกคนอยู่กับช่องถูไถ ไบเกอร์ และ
เต้ยโกเว้นก่อนไปไม่เว้นครับ
ทริปนี้เราจะไม่มีคำว่าพังไม่เว้นนะครับ
สาธุ
ทริปนี้นะครับก็จะเป็นการขี่มอเตอร์ไซค์ครั้งแรกนะครับ จากกรุงเทพไปที่หลวงพระบางที่สปปลาวหลายคนถามหาเต้ยมานานว่าหายไปไหนนี่นะครับ กลับมาแล้วนะ
กลับมาแล้ว ครั้งนี้ไม่ได้กลับมากับคุณป้าขาดีมครุสภานะครับ จริงๆก็คือยังซ่อมไม่เสร็จทียังมีปัญหาอยู่หลายๆอย่าง แล้วก็ทริปนี้ครับจะเป็นทริปที่แบบว่าไปกับพี่ๆที่ไปเจอกันครั้งแรกด้วยเนาะเราไม่ไม่ไม่ได้รู้จักมาก่อน ถ้าคุณป้าขาครับมีปัญหาขึ้นมาเนาะก็จะทำให้ทริปน่าจะพังไปหมดเลยอะไรเนี้ยครับก็เอาอะไรที่ชัวร์ๆดีกว่าทริปนี้นะครับผมก็เอาคุณลิงน้อยมังกี้ร้อยยี่สิบห้ามานะครับติดตั้งอะไรที่เป็นแบบในแนว
อ่า
touring ไว้เกือบหมดเลยครับก็ได้ประสบการณ์จากที่เกมสอนและประสบการณ์การพังจากคุณป้าขาติดตั้งไฟสปอตไลท์ไอของใส่ของข้างหน้า
อ่า
ติดตัวชาร์จแบต ยู เอส บี แล้วก็มีครบเลยแล้วก็
อ่า
ตรงนี้ก็จะเป็นถังน้ำมัน
ถังน้ำมันสำรอง
แล้วก็มีกล่องหลังแชร์ได้ให้ดู
เหมือนของ เอ ดี วี ที่ใส่มาเลย แต่ว่าอันนี้เป็นตัวเล็กกว่า
เนาะ
อันนี้ สามสิบเจ็ด
อืม
ลิตรได้เนาะ แต่ของของ เอ ดี วี อะ สี่สิบแปด ลิตร ก็จะสูงขึ้นมานิดนึงอ่า
อืม
เมียวเมียว ไปได้ไหม
มันเล่นกล้องเนาะ
<laughs> อันนี้คือของมึงนี่ไปครั้งแรกเลยแบบต่างประเทศแบบแบบขี่มอเตอร์ไซค์เงี้ย
ก็คือนี่นี่คือครั้งแรกเลย เคยฝันมาตั้งนานแล้วคือเหมือนเหมือนมึงเคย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  เคยชวนกูจะไปหิมะอะไรอย่างหนึ่งที่ประเทศจีนตอนนั้นอ่ะ
อ๋อแชงกีล่าแชงกีล่า
เออจากกีล่าแล้วเราติดปัญหา
ด่านยังไม่เปิดโควิดอีก
ได้ไม่เปิดโควิดอีกนั่นแหละก็เป็นความฝันที่ค้างคาใจมานานนะกูอยากทำให้มันสำเร็จในในเรื่องของขับมอเตอร์ไซค์รถเล็กๆแบบนี้
อ่า
ขนลุกเลยนี่แบบตื่นเต้นจริงๆนี่ทริปนี้
เอาจริงก็คือไอทีมนั้นน่ะก็ยังมีอยู่แหละแต่ว่าอยากไปลองแบบใกล้ๆหรือ basic ก่อนแล้วค่อยแบบขยับขยับไปทีนึงก็เหมือนถือว่าเราไปลองวัฒนธรรมของลาวอ่ะการขับขี่ของลาวเป็นยังไงเพราะว่าสุดท้ายนะครับถ้าเราขี่มอเตอร์ไซค์ไปแชงกีล่าก็ต้องผ่านลาวอยู่ดี
อืม ใช่
อ่าประมาณนั้นอ่ะเดี๋ยวมาดูยานพาหนะที่เราจะเอาไปกันบ้างนะครับของเรานะเมื่อกี้ของเตยก็ครบๆนี่ของเราก็ยันบาร์อันใหม่มีไฟอันใหม่นี่ถังน้ำมันสำรองสิบลิตรนะครับเพราะว่าได้ข่าวว่าที่ลาวน้ำมันขาดอยู่เนาะ
มันขามีปัญหาอยู่
อืม ใช่ไปถึงด่านหนองคายใช่ไหมก็จะ
อืม
เติมน้ำมันไว้ก่อนเพราะรถเราก็กินน้ำมันไม่เยอะด้วยมั้งนะดูของดิ <laughs> คิดว่าต้านลมแน่ๆนะแล้วไล่สเตอร์สิบสี่สามหกมานะก็ไม่แน่ใจว่าจะยังไงแต่ว่าคงต้องวิ่งดูดลมมังกี้ของเต้ยแหละ
ฮะของกูแรงขนาดนั้นเลยเหรอ
<laughs> แรงจริงแรงจริงอ่ะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะเดินทางนะครับคืนนี้เลยก็ตอนนี้เวลา
จะทุ่มแล้ว
หกโมงสี่สิบห้าเดี๋ยวเราจะเดินทางไปนอนที่ขอนแก่นบ้านญาติเดี๋ยวไปนอนที่นั่นสายๆค่อยออกไปเที่ยวแถวๆละแวกนั้นก็มาตามดูว่าจะมีอะไรนะโอเค
โอเคครับผมเจอกันครับ
ไปเพื่อไม่ให้เสียเวลาลุยกันดีกว่า
ไป
ไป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 
เติมน้ำมันมอเตอร์ไซค์ค่ะ
เดี๋ยวเราเติมน้ำมันนะครับถังแรกตรงนี้เลยแล้วก็เดี๋ยวเราจะจับค่าน้ำมันจับทิปกันนะครับว่าเราไปลาวเนี่ยใช้น้ำมันเท่าไหร่นะครับอันนี้คือเดี๋ยวเราจะใช้น้ำมันไทยด้วยนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันก็ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวนี้เติมน้ำมันทั้งคู่กันทั้งมังกี้แล้วก็น้องแดงนะฮะ เราก็พร้อมเดินทางแล้วครับ Let's go ความตื่นเต้นกำลังจะมาเยือนเรานะครับจริงๆก็ตื่นเต้นแล้วแหละ <laughs> โอ้ยนานๆทีแล้วทุกคน ไปเราก็ไม่รู้สึกตื่นเต้นอย่างนี้มานานแล้วนะครับ เดี๋ยวข้างหน้านะครับเราก็จะออกที่วังน้อยตรงนี้ถนนค่อนข้างมืดนิดนึงนะครับต้องใช้ความระมัดระวังแล้วก็รถบรรทุกค่อนข้างเยอะครับเส้นนี้เหมือนเดิมนะ นี่ครับระบบไฟใหม่ก็สุดยอด โอ้ย ก็เลนตัวนี้นะครับจะเป็นเลนที่ cut off ชัดนะครับมันจะไม่ฟุ้งเลยนะครับสำหรับ ตัวมินิ เข้ามาด้านในนะครับ เรากำลังจะเลี้ยวเข้าถนนมิตรภาพนะฮะ ตอนนี้เวลาสองทุ่มครึ่งนะครับ อยู่ที่สระบุรีละ เดี๋ยวเราจะไปแวะทานข้าว น่าจะแถวแถวกลางดงนะครับ มันจะมีเนินแล้วก็จะมีร้านอาหารโตลุงนะครับ เดี๋ยวไปแวะทานอะไรแถวนั้นกัน นั่นน่ะ เราก็ยืนพื้นกันประมาณ เก้าสิบถึงร้อยหนึ่งนะครับ เพื่อจะได้ไม่ช้ามากนะครับ คืออีแดงอ่ะต้องต้องดูดลมอย่างเดียวนะ ถึงจะขึ้น เก้าสิบ ร้อยหนึ่งสบายนะครับ แต่ถ้าไปนำนะได้ แปดสิบ นิดๆ <laughs> ผมว่าถ้าติดสามกล่องมารู้สึกว่ามันจะค่อนข้างต้านลมนิดนึง นี่ทุกคนตรงเนี้ยนะครับ เป็น เหมือนจุดพักรถก่อนขึ้น เขานะครับ เลยแก่งคอยมานิดนึงเนี่ยมันจะมีห้องน้ำอย่างนี้ด้วย เข้าได้นะครับ บริการประชาชน ซ้ายมือเรานะครับ ก็คือแท่นปล่อยยานอวกาศนะครับ กลางคืนมันก็แปลกๆอยู่นะครับ <laughs> ก็อยู่ตรงแก่งคอยนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นเขาตรงนี้ละ ทุกคนครับ จังหวะขึ้นเขานี่น้องแดงห้อยเลยนะ <laughs> น้องแดงหายเลย นี่ครับจะมีพระประธานองค์ใหญ่นะครับ ด้านซ้ายมือก็จะมีอุโมงค์พุทธฉายนะครับ แถวๆนี้แหละผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน ตอนนี้เราอยู่ที่มวกเหล็กกันนะครับ นั่นนะครับทางขึ้นเนินนั่นนะมันจะมีพวกร้านอาหารอยู่ฝั่งซ้ายเว้ยไปเดี๋ยวเราออกซ้ายกันเดี๋ยวเราเข้าซ้ายไว้เผื่อเราเจอร้านอาหารถูกใจก็แวะทานกัน เอออ๋ออ๋อ ร้านนี้นะครับก๋วยเตี๋ยวต้มยำทะเลอาหารตามสั่ง ไม่มีคนด้วยมา ของฉันตกขีดแดง ทานข้าวกันนะครับทุกคนเดี๋ยวก็อยู่ที่ร้านเนินตรงนี้เรียกว่าเนินกลางดงนะทางขึ้นก็คือจะมีเนี่ยป้ายเหลืองๆเด่นเลยตั้งแต่ไกลลงเนินมวกเหล็กมาก็เห็นเลยนะครับนี่ก็ร้านนี้รถก็ไม่มีปัญหานะ น้องแดงนะครับขึ้นเนินอาจจะห้อยเลยแหละต้องไล่ใหม่ถ้าสูตรว่าติดสามกล่องแล้วขนของหนักๆอย่างนี้นะครับเพราะตอนนี้ก็ใช้สิบสี่ สามหกนะครับ นี่ครับแล้วก็เข้าอำเภอปากช่องเรียบร้อยนะครับขึ้นเนินนี้ก็คือเราจะเข้าจังหวัดนครราชสีมาเดี๋ยวจากตรงนี้เข้าโคราชประมาณไม่เกินชั่วโมงหนึ่งนะครับไปยาวๆเลยครับ ถังแรกก็เติมไปหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ สองจุดเจ็ด ลิตรมังกี้นะหนึ่งร้อยสี่สิบบาทต่างกันยี่สิบบาท โหทุกคนมาถึงแถวแถวใกล้ๆจะเข้าปากช่องนะครับ อากาศเย็นมากประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศานะครับ ขับรถสบายเครื่องไม่ร้อน โหกลางคืนสวยมากครับทุกคนเนี่ยนานๆทีมาวิ่งกลางคืนนะเนี่ยตรงเนี้ยเส้นเนี้ยโหเปิดไฟสว่างสวยมาก เข้ามาเลยเข้ามาเลย ไปตายเลย ถังนี้เราขี่จนน้ำมันหมดอ่ะเพิ่งจะจอดพักนะครับเราเติมไปร้อยสามสิบบาทเท่าเตยเลยนะ ก็เมื่อกี้ลองคำนวณค่าน้ำมันนะครับมันตก สี่สิบสอง โลลิตรนะครับด้วยความเร็ว เก้าสิบ ร้อยหนึ่งแล้วก็แบกน้ำหนักขนาดนี้ผมว่าโคตรประหยัดเลยนะเออประหยัดจริงแล้วก็หวดกันด้วยแหละมันก็เลยกินหน่อย
อีแดงกับมังกี้สูสีกัน
ใช่
ไม่เหมือนกับพาคุณป้า
คุณป้านี่ฉีกเลยฉีก Forza เลยนะ
ฉีกกฎทุกอย่าง
โอเคไปเดี๋ยวเราเดินทางต่อก่อนที่เราจะเริ่มง่วง
ง่วงไม่มากกว่านี้
ใช่ พวกเราก็เดินทางมาถึงใกล้ๆโคราชนะครับเป็นจุดที่ทางด่วนมาตัดอันนี้เขาทำทางใหม่แล้วก็โอเคมีไฟแบบชัดเจนนะครับกลางคืนวิ่งไม่น่ากลัวนะเส้นนี้ รถไม่เยอะครับรถไม่เยอะมาก โคราชแล้วทุกคนโคราชแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะออกไปทางขอนแก่นนะครับโดยใช้ทางเลี่ยงเมืองนี่นี่ออกข้างในนี่นะก็น้ำมันตกขีดแดงพอดีเดี๋ยวเราเติมที่ปั๊มปตทนะฮะ เอาละครับเดี๋ยวเติมน้ำมันถังที่สองของเรานะครับเดี๋ยวทีมนี้เราใช้น้ำมัน อี ยี่สิบ นะ ของเราขีดแดงของเต้ยจะกี่ขีดนะสองเนาะโอเค ถังเต้ยจะใหญ่กว่าของเรานะ โอ้ยหลุมหลุมหลุมโอ้ยโอ้โห โอ้ย ผมไม่ง่วงเพราะเจอหลุมอย่างเงี้ยแหละ โอเคครับตอนนี้ก็ อยู่เมืองพลนะครับ เที่ยงคืน ห้าสิบหกก็คือตีหนึ่งนั่นแหละ เดี๋ยวเติมน้ำมันถังที่สามนะครับ พักรถนะครับ ปั๊มที่สามจากการเติมน้ำมันว่างๆเราก็ชาร์จบลูทูธเข้าไปจาก power outlet ของรถนะครับ นี่เลย เอาแค่สเปซแล้วกัน ฝากสเปซ ตอนนี้ก็เวลาตีสองนะครับ อยู่แยกบ้านไผ่ละใกล้ถึงขอนแก่นแล้วอีกประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับแล้วก็จะเข้าที่พักบ้านญาตินะครับ พอขับไปสักพักหนึ่งนะครับสำหรับอีแดงนี่ก็เริ่มคุม balance รถได้ละ เอาละครับทุกคนตอนนี้นะครับเราก็มาถึง ในเมืองขอนแก่นนะครับ พวกเราจะไปพัก กันก่อนนะครับ แล้วตอนเช้าก็ เดินทางกันต่อนะ นะครับในเมืองขอนแก่นกลางคืนเงียบสงบมาก อรุณสวัสดิ์เช้าที่ขอนแก่นนะครับ ได้นอนบ้านพี่พี่ชายนะครับ เราจะทานข้าวแป๊บนึงนะครับ แล้วก็จะเดินทางกันต่อนะ เอาละครับทุกคนน้องแดงเกิดปัญหาอย่างหนึ่งนะครับน็อตคอท่อหลุดอีกแล้วนะครับ เหมือนเราที่ไปน่านเลยกำลังหาร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์ก่อนนะครับ หลุดตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งไม่หลุดนะครับเดี๋ยวให้พี่เขาขันให้แน่นด้วยไปเราจะได้ไม่มีปัญหานะ ทำไมเราต้องมานั่งอยู่ตรงนี้ <laughs> จริงๆเราต้องไปต่อแล้ว แต่ว่าน้องแดงมีปัญหาพอดี คอท่อคือแบบน็อตขาดไม่สามารถขันกลับไปได้ละ ต้องทำใหม่นะครับ ที่ขอนแก่นเลยอยู่ในเมืองขอนแก่นเลยบิ๊กบังมอเตอร์ไบค์เดี๋ยวดูแลให้แป๊บนึงพี่เขาติดลูกค้าอยู่นะครับ เดี๋ยวต้องรอสักครู่หนึ่ง สรุปนะครับ เป็นเสาหลุดเนาะเสาแล้วคอท่อเนาะ
ใช่ครับเสาหลุดเนี่ย
อ๋อหลุดเฉยๆถ้าเสาขาดก็จะอีกเรื่องหนึ่งเนาะ สรุปนะครับทริปนี้คือรอบนี้น้องแดงมีปัญหาเฉยเลย
ทริปยังไม่จบอย่าน้ำสุกทหารก่อน
แต่ว่ามันคงไม่เป็นไรหรอกรถใหม่ไม่น่ามีอะไรมาก แต่ได้ข่าวว่าคันนี้ทำเครื่องใช่ไหม
เออทำเครื่องไงนั่นแหละครับ
ลูกอะไรจ๊ะ
น่าจะห้าสามเนี่ยมั้ง
แผนคือเปลี่ยนอีกแล้ว เพราะว่าตอนนี้มันมันค่อนข้างเลยเวลามานานแล้ว เดี๋ยวเราจะมุ่งตรงเข้าหนองคายเลยนะครับ ไปซื้อซิมนะ ใช่ไหมเตยก็คือเตยแนะนำว่าถ้าจะไปต่างประเทศซื้อซิมเขาเรียกว่าซิมอะไรนะ
แนะนำเป็นซิมซิมทูไฟของ เอ เอ เอส ครับ
อ่าเรียกว่า SIM to file นะครับ เดี๋ยวไปถึงโรงแรมก่อน ถึงที่พักก่อน เดี๋ยวอธิบายให้ฟังอีกทีว่าเอกสารที่เราใช้ข้ามแดนนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ มีอะไรบ้างอะไรเงี้ยนะครับ
เราอยู่ใจกลางขอนแก่นนะครับเพิ่งซ่อมรถเสร็จนะครับเดี๋ยวเราจะเดินทางมุ่งหน้าตรงสู่หนองคายเลยที่เรียกว่าจะแวะสะพานหินท่าลี่นะครับที่กุมภาวาปีจังหวัดอุดรนะครับแต่ว่าไม่ได้แวะละเพราะว่าเวลาไม่ทันนะครับต้องรีบเข้าไปที่ที่พักก่อนละกัน จัดการเรื่องเอกสารนิดหน่อยนะครับแล้วก็พักผ่อนพรุ่งนี้เช้าเราจะออกกันนะครับ บาย นี่นะครับเติมน้ำมันถังที่สี่นะครับที่ขอนแก่น นี่ ยังไม่หายอ่ะเดี๋ยวขับไปดูร้านข้างหน้า ดังมากเลยตอนเนี้ย บะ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 เลยนะ นำไปดูร้านให้หน่อยว่าอยู่ตรงไหน
หลังจากซ่อมรถเสร็จนะครับ นี่เลยชาไทยนะครับร้านนี้แท้แดม แล้วก็สรุปนะครับน็อตมันเสียอยู่ตัวเดียวนะครับ ที่มันเป็นอย่างเงี้ยแล้วก็รอบแรกคือมันหลุดก้านหลุดเลยนะรอบสองคือเปลี่ยนน็อตเอานะครับก็คือน่าจะคนละตัวกันนี่ผมก็ไม่แน่ใจตอนนี้ก็ปกติดีนะครับเดี๋ยวมาวิ่งยาวๆเลยนะก็ภาวนาอย่าให้เป็นอะไรระหว่างทางแล้วกันนะครับแล้วก็ไปลาวก็อย่าเสียในลาวแล้วกันแต่ว่าจริงๆมันก็มีรถ service แหละแต่ว่าเราไม่อยากเป็นภาระของคนอื่นเขานะก็คือเราก็ต้องเช็ครถก่อนอีกทีหนึ่งนะก่อนข้ามลาว ลอยเนาะ บอกเลยว่าลอยมากเอ้ย
เอ้ยได้ได้เชิญหน่อย
ได้เวลาเดินทางจริงๆแล้วอันนี้ดีนะยังเป็นอยู่ฝั่งไทยถ้าไปเป็นฝั่งลาวนี่ผมว่าค่อนข้างแบบลำบากนิดนึงนะ เหมือนน้องแดงมีอาการสำลงสำลักอะไรสักอย่างหนึ่งนิดหน่อยนะแต่ขี่ได้อยู่ไม่เป็นไรขอไปลาวกลับไปถึงกรุงเทพก่อนจะเป็นอะไรให้เป็นนะ <laughs> โอ้ยลมแรงว่าอยู่ พอเรารถวิ่งไม่ออกลมแรง มาแล้ว Welcome to อุดรธานีนะครับเดี๋ยวเราตรงอย่างเดียวเข้ามิตรภาพยังอยู่มิตรภาพนะตอนนี้ก็ตรงไปยาวๆอุดรก็จะไม่แน่ใจว่าขึ้นชื่อเรื่องแหนมเนืองหรือเปล่านะครับ โอ้มีน้ำพุด้วยน้ำพุสวยสวย
แล้วก็ไม่ดูไม่ออกด้วยว่าแบรนด์อะไร
ใช่
<laughs> แล้วก็ คือร้อยร้อยเข้าอะครับ
เอาแล้วตอนนี้พวกเรานะครับเดินทางมาถึงจังหวัดหนองคายเรียบร้อยนะครับ อันนี้คือข้างหน้าก็เข้าตัวเมืองเรียบร้อยนะครับ โรงแรมนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่ฮอปอินนะไอ้นี่มันก็คึกจังเมื่อกี้ยังจะหลับเลย <laughs> ก็ถึงแล้วถึงแล้วไม่ถึงสิบโลแล้วถึงที่พักเดี๋ยวเราเข้าที่พักแล้วก็เดี๋ยวเก็บของอะไรก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปไปหาอะไรทานอะไรอย่างงี้เนาะ
เป็นอันนี้
อืม
ตอนนี้เราอยู่ที่โรงแรม Hop Inn หนองคายนะครับ คืนละหกร้อยบาทเท่านั้นเองนะครับ โอเคอยู่นะห้องโอเค แต่ว่าอาจจะเล็กนิดนึงสำหรับคนที่แบบชอบความกว้างขวางอะไรอย่างงี้ ก็อาจจะเล็กนิดนึงนะครับ มีทั้งเตียงเดี่ยวเตียงคู่เหมือนกันด้านนอกตรงนี้ก็จะเป็นคอมเพรสเซอร์แอร์นะครับ ไว้ตากผ้าได้นะครับ ตรงนี้ลมแอร์แรงมากนี่นะครับ ตอนนี้มาถึงฝนก็ ไล่หลังมาพอดีเลยครับ โชคดีที่เราไม่โดนนะ เพิ่งนึกออกนะครับ ก่อนจะนอนน่าจะมีคนสงสัยนะครับว่าเราใช้เอกสารอะไรบ้างนะครับ ในการออกเดินทางออกจากด่านหนองคายไปสปป.ลาวนะฮะแล้วก็มีบางคนนะครับสงสัยเรื่อง รถเล็กไม่สามารถออกต่างประเทศได้นะครับ จริงๆเท่าที่ผมรู้มาคือต้องไปกับทัวร์นะเท่านั้นนะครับทริปนี้ต้องบอกก่อนว่าเราไปกับทัวร์นะครับไอ้ที่มากันสองคันเนี่ยก็คือเราแค่เดินทางกันมานะครับแต่ว่ากลุ่มทัวร์จริงๆอ่ะ
ไปจอยกัน
ไปจอยกันที่ด่านใช่ก็คือเดี๋ยวตอนเช้าเนี่ยเราก็จะ move ไปที่ด่านนะครับเพื่อไปทำเอกสารจริงๆเอกสารนะเราจัดการเสร็จหมดเรียบร้อยนะครับโดยที่ว่าทริปนี้นะครับเรามีพี่ๆที่เป็นเจ้าของทัวร์เองแล้วก็มีพี่ที่เป็นบริษัททัวร์เองด้วยเหมือนกันนะครับก็คือเขาก็ช่วยดำเนินการให้ก่อนมาถึงจังหวัดหนองคายนะครับซึ่งมันทำให้เราไม่เสียเวลาที่หน้าด่านนะครับเวลาจะข้ามไปนะครับในวันพรุ่งนี้เราเลือกใช้ด่านหนองคายนะครับในทริปนี้เลยเอกสารมาเดี๋ยวไปดูกันเอาเอกสารคนหน่อยนะฮะหนึ่งเลยสำคัญเลยครับก็คือพาสปอร์ตนะครับมันก็เหมือนบัตรประชาชนของเรานะในประเทศไทยแต่ว่าพาสปอร์ตเนี่ยเราใช้ได้ทั่วโลกเลยถูกปะได้ยินครับเลย ต้องเหลืออายุไม่น้อยกว่าหกเดือนนะครับหรือว่าถ้าใครมีแผนจะเดินทางนะครับรีบทำไว้ก่อนเลยนะสองนะครับบัตรประชาชนสามทะเบียนบ้านนะครับที่อยู่ของเราสี่ใบรับรองการฉีดวัคซีนนะครับหรือว่าเป็นแอปหมอพร้อมก็ได้แคปหน้าจออะไรเงี้ย ห้านะครับก็คือใบขับขี่ก็คือใบขับขี่ที่เราใช้ในประเทศไทยเนี่ยนะครับเอกสารรถนะครับอย่างแรกเลยก็คือเล่มเขียวนะครับที่เราต้องพกไปด้วยนะครับที่ด่านสองเลยป้ายภาษีนะครับหรือว่าป้ายวงกลมที่เขาชอบใส่หลอดกันนะเออนั่นแหละอันนั้นแหละสามก็คือพรบนะครับพรบของรถเรานะครับสี่นะครับก็คือประกันภัยชั้นหนึ่งถึงสาม
หรือประกันรถหายวงเล็บว่าถ้ามีนะครับ ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะฮะ อ่ะเดี๋ยวมาดูนะครับ หัวข้อนี้ก็คือเป็นกรณีที่รถเขาติดไฟแนนซ์นะครับหนึ่งเลยนะครับ กรณีที่รถติดไฟแนนซ์ก็คือเราต้องใช้หนังสือยินยอมนำรถออกนอกประเทศจากไฟแนนซ์นะครับแล้วอันนี้เราต้องคุยกับไฟแนนซ์เองนะแล้วก็ต้องทำล่วงหน้า หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ด้วยนะฮะถ้าเป็นไฟแนนซ์กรุงศรีนะครับ ก็สามารถให้ทางบริษัทจัดทำส่งให้ได้นะครับ ค่าใช้จ่ายก็อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่าที่ดูจากเอกสารตรงนี้นะครับ หนึ่งพัน บาทนะข้อสองนะครับก็คือประกันภัย ข้อสามป้ายภาษี ข้อสี่ก็คือพรบ ข้อห้ารถต้องไม่ค้างค่างวดนะครับสำคัญมากเลยคือต้องจ่ายตรงนะครับอันนี้โอเคอันนี้ก็คือกรณีรถติดไฟแนนซ์นะครับมาดูกรณีที่ไม่ใช่เจ้าของรถนะอย่างผมนี่อีแดงยังเป็นชื่อแม่นะครับถ้าเป็นรถเงินสดนะกรณีที่ไม่ใช่เจ้าของรถแต่เป็นรถเงินสดก็คือซื้อสดนะครับมีเล่มเขียวอะไรเงี้ยอ่ะก็คือข้อหนึ่งนะครับบัตรประชาชนของเจ้าของรถข้อสองนะครับทะเบียนบ้านของเจ้าของรถสามใบมอบอำนาจนะครับก็คือเซ็นรับรองว่ารถทะเบียนนี้เลขทางนี้ยินยอมให้นำรถออกนอกราชอาณาจักรไปประเทศนู้นนี้นั้นวันที่เท่านี้เท่านี้เท่านี้ถึงเท่านี้อะไรประมาณเนี้ยก็มันไม่ได้ตายตัวนะครับก็ลองไปปรับใช้ได้นะครับหัวข้อสุดท้ายก็คือกรณีไม่ใช่เจ้าของรถแต่ว่าเป็นรถที่ติดไฟแนนซ์อยู่นะครับก็คือเราใช้บัตรประชาชนของเจ้าของรถเหมือนกันใช้ทะเบียนบ้านของเจ้าของรถเหมือนกันใบมอบอำนาจเหมือนกันแล้วก็จะมีเพิ่มเติมก็คือหนังสือยินยอมนำรถออกนอกประเทศจากไฟแนนซ์นะครับก็ต้องทำอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง สัปดาห์เช่นกันนะครับเอกสารทางลาวค่อนข้างเยอะนิดนึงนะอันนี้ต้องต้องต้องทำใจนิดนึงนะครับเพราะว่า อย่างผมเองนะครับรู้ล่วงหน้านะครับในทริปนี้ก็คือประมาณหนึ่งเดือนก็เลยจัดการเอกสารอะไรเสร็จหมดละคนอาจจะอยากรู้ว่าค่าทริปเนี่ยมันเท่าไหร่นะครับอย่างผมเนี่ยครับทริปนี้สามวันสองคืนนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะว่าเราจะไปที่ไหนบ้างนะครับก็คือรวมทั้งหมดรวมค่านำรถออกนอกประเทศ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทนะครับก็คือรวมทุกอย่างโรงแรมเอ่ยค่าอาหารเอ่ยค่าสถานที่ท่องเที่ยวอะไรพวกนี้ต่างๆคือจบหมดนอกจากเราจะซื้ออะไรเพิ่มเติมหรือซื้ออาหารกินอะไรอะไรต่างๆนานานะครับอันนี้ก็แลกเงินไปเองอีกทีนึงนะครับรวมค่าใช้จ่ายในทริปเฉพาะทริปลาวทั้งเอกสารทั้งทุกอย่างอะไรเงี้ยเพราะว่าหลายๆคนก็ผมก็เชื่อว่าอยากจะเดินทางออกนอกประเทศเช่นกันนะครับก็คือตอนเนี้ยอย่างโอกาสผมเองก็คือเป็นทางลาวนะครับมันง่ายสุดละแล้วก็มันมันใกล้ตัวสุดนะตอนนี้ก็เลยเลือกออกไปทางลาวก่อนตอนแรกก็จะไปมาเลนั่นแหละส่วนที่เราเดินทางมาจากกรุงเทพมาถึงหนองคายเนี่ยค่าน้ำมันเดี๋ยวเราไปดูพรุ่งนี้กันที่ปั๊มน้ำมันนะครับว่าจะเติมถังสุดท้ายเนี่ยกลับไปเท่าไหร่นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะต้องเติมน้ำมันอะใส่ถังสำรองเพื่อจะเดินทางข้ามประเทศเพราะว่าตอนที่ผมมาเนี่ยคือลาวมันขาดแคลนน้ำมันอะไรประมาณเนี้ยเออผมก็ไม่ชัวร์ก็เลยซื้อถังสิบลิตรมานะครับหน้ารถที่เราเห็นกันนะเดี๋ยวเราเติมใส่ถังให้เต็มทุกถังเลยนะครับแล้วก็เอายกขึ้นรถ service เลยนะฮะเพราะว่าทริปนี้เรามีรถ service ด้วยป่ะเดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อไปนะครับว่าตอนนี้แบบค่อนข้างตื่นเต้นมากๆเลยเพราะว่าครั้งแรกในชีวิตนะครับที่ผมจะเดินทางด้วยมอเตอร์ไซค์ข้ามประเทศลาวนะครับถ้าข้อมูลตรงนี้ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยนะครับเพราะว่าอันนี้ก็คือเราอิงจาก
เอกสารแล้วก็ข้อมูลที่เราได้มาจากพี่ที่นำทริปนะครับ แล้วก็บริษัททัวร์เองนะครับ ก็เลยเอามาแนะนำแล้วก็เอามาแชร์ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ เผื่อใครอยากจะเดินทางออกนอกประเทศอะไรประมาณนี้นะครับ
ดูแล้วเขาต่อแถวเติมน้ำมันเนี่ยครับแบบโหสงสารเลยอะ ยางรั่วพี่ยางรั่ว